คนข้างหน้า เสร็จแล้วก็ออกไปเลยลูกนะออกไปยืนคอยอยู่ข้างนอกไปนั่งคอยข้างนอก เออเอามาเลยลูกไหว้คุณครูได้หนึ่งครั้งลูกนะใครจะกอดก็กอดด้วยกับใครจะกอดก็เชิญนะ ไม่ยืนนะครับกอดคุณครูเสียกราบคุณครูกอดคุณครูเดี๋ยวลูก เออเด็กเดียวเราไม่มีโอกาสได้กอด ไหว้ครูกอดครูกราบครูก็แล้วแต่นะ แถวใครแถวมันนะครับอย่าไปแซงแถวอื่น
ไม่ต้องเดินเลย
เอาเสร็จแล้วมานั่งเรียบร้อยลูกเอาคนเสร็จแล้วนั่งเรียบร้อยคอยพิธีปิด คอยพิธีปิดครับ เอานั่งเรียบร้อยคนที่เสร็จแล้ว เส้นเดียวนะครับไม่หลายเส้นนะเราไม่หลายครู <laughs> ครูเดียวรักเดียวใจเดียว เอาคนที่เรียบร้อยแล้วนั่งเรียบร้อยแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง นั่งตัวตรง เอาเดี๋ยวจะได้ถึงพิธีปิดไอ้พอแจกของรางวัลก่อน แจกรางวัลก่อน อ่ะเชิญคุณครูลุกขึ้นได้ครับ เสร็จแล้วลุกขึ้นได้ เดี๋ยวตามพิธีปิดเอาเก้าอี้ออก